สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมวันนี้รายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมนำเสนอเหรียญนี้เลยครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้นะครับคือเหรียญหันข้างนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับเป็นเหรียญที่ไม่มีห่วงนะ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าหายห่วงนะครับด้านหน้าจะเป็นการแกะบล็อกที่สวยมากนะครับท่านผู้ชมนะ ลักษณะการแกะการเกาบล็อกนี่คมกริบเลยนะท่านผู้ชมนะครับนี่ขนาดผมไม่ได้ใช้กล้อง 10x นะดูนะครับลายผมกับเส้นเกษานะครับนี่เห็นไหมครับเพียบเลยนะ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ เอาว่าตัวจริงเสียงจริงนี่ชัดเจนแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมเอียงได้แค่นี้นะครับดูบริเวณดวงตาสิครับท่านผู้ชมครับการแกะการเกาบล็อกนี่ถือว่าเหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะครับเหรียญนี้เป็นลักษณะเนื้อทองแดงลมมันปูนะครับสวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูบล็อกหลังนะครับคือว่าครบเลยนะบล็อกหลังนี่นะ เห็นไหมครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่านะครับรุ่นพุทธคุณ จัดสร้างและพุทธาภิเษกเมื่อปี 2537 เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับด้านหลังจะวางลักษณะด้านล่างหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระด้านบนนี่จะมียันล้อมรอบเลยนะครับเอาว่าครบเครื่องเลยนะครับแบบนี้นะ ท่านไหนหาอยู่นี่ไม่ผิดหวังครับท่านดูครับความสวยงามของ พระที่เป็นลักษณะเนื้อทองแดงลมมันปูลักษณะแบบนี้คือพระไม่ได้ใช้เลยนะผิวแบบนี้เป็นผิวพระบ้านๆหิ้งๆนะท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับเกจิชื่อดังนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับเหรียญมีชีวิตเลยนะเหรียญนี้นะ